Hi everyone ผม Winnergold วันนี้ผมจะมาสปอยหนังเรื่อง Host นะครับ แชทเรียกผี เรื่องราวของวัยรุ่นกลุ่มหนึ่งที่ได้สื่อสารกับผีผ่านโปรแกรม Zoom จะเป็นไงต่อไปนั้น มาฟังผมสปอยได้เลย อะแต่ก่อนหน้านั้น คลิปนี้ผมขอ7ไลค์นะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปต่อไปเนาะ โอเค เราไปเริ่มกันเลย เรื่องจะเปิดมาที่แฮร์รี่นะครับนางเอกของเรื่องกำลังรอเพื่อนๆเข้ามาในโปรแกรม Zoom อยู่ คือต้องบอกก่อนนะครับว่าหนังเนี่ยอยู่ในช่วงโควิดพอดี ตัวละครต่างๆเลยอยู่ในช่วงล็อกดาวน์นะครับทำให้ไม่สามารถออกไปพบปะกันได้ ก็เลยต้องใช้โปรแกรมพูดคุยกันทางออนไลน์นะฮะ ซึ่งผมจะแนะนำตัวละครก่อนนะครับแฮร์รี่นางเอกของเรานะ คนใส่แว่นชื่อเจมม่า สาวสวย ผมเปียสองข้าง ชอบเล่นฟิลเตอร์ ชื่อเอมม่า สาวน้อยขี้กลัว ชื่อแคโรไลน์และสาวผม curl เสื้อสีเทา ชื่อเลดิน่านะ และคนสุดท้ายนะครับ หนุ่มขี้แกล้ง ชื่อเท็ดดี้นะฮะ ตอนนี้ทุกคนได้เข้ามาในห้องซูมกันครบแล้วนะครับ เท็ดดี้หนุ่มขี้แกล้งเนี่ยได้เอากล่องเล่นดนตรีเก่าๆมาโชว์เพื่อนๆนะ คือต้องบอกก่อนนะว่าวัยรุ่นทั้ง6คนเนี่ยเขาค่อนข้างจะสนิทกันมากเลย จะมีแซวมีแหย่มีหยอกกันตลอดนะครับ วันนี้ที่เขามารวมตัวกันในห้องซูมเนี่ยก็เพื่อจะมาสื่อสารกับวิญญาณนะ ผ่านโปรแกรม Zoom นะครับ แฮร์รี่จึงได้โทรเรียกแม่หมอมาบอกขั้นตอนในการทำพิธีกรรมนะครับ ซึ่งแม่หมอเนี่ยได้บอกว่าการจะเข้าพิธีกรรมนั้นนะต้องเตรียมจุดเทียนแล้วก็ หลับตา นึกภาพว่าทุกคนกำลังจับมือกันเป็นวงกลมนะ ส่วนการออกจากพิธีกรรมเนี่ยก็แค่คิดว่ามีเชือกที่คล้องตัวเราอยู่ ให้เราเอากรรไกรหรือมีดเนี่ยตัดเชือกที่เชื่อมเรากับโลกวิญญาณออกก็เท่านั้นเองนะครับ ในการออกจากพิธีกรรมนะ แม่หมอยังกำชับอีกว่าห้ามทำอะไรก็ตามที่เป็นการลบหลู่วิญญาณนะครับ ต้องสื่อสารกับวิญญาณด้วยความเคารพ แล้วก็ถ้าวิญญาณจะมาสื่อสารกับเราเนี่ย เขาก็จะมา เคาะโต๊ะบ้าง มีกลิ่นบ้าง หรือจะมาสัมผัสกับเราโดยตรงบ้าง อันนี้ก็ เป็นสิ่งที่วิญญาณเขาจะมาสื่อสารกับเราเนาะ ในระหว่างที่ทุกคนกำลังตั้งใจทำพิธีนะครับ แฟนของเท็ดดี้เนี่ยก็ได้เข้ามาก่อกวนนะ เข้ามาเป่าเทียน จากนั้นเท็ดดี้เนี่ยก็ออกจากห้องแชทไป เหลือแค่5สาวที่อยู่ในห้องซูมนะครับ แล้วก็ แม่หมออีก1คนนะ พวกเขาเลยตัดสินใจทำพิธีกรรมต่อโดยไม่มีเท็ดดี้นะ หลังจากที่เริ่มทำพิธีแล้วนะครับ เจมม่าถามกับแม่หมอว่าเขาจะสื่อสารกับใครก็ได้ใช่ไหม สื่อสารกับหมาที่ตายไปแล้วได้ไหม แม่หมอก็ตอบกลับมาว่าได้นะครับ เราจะสื่อสารกับใครก็ได้ ไม่ว่าจะเป็นคนหรือว่าสัตว์นะ แม่หมอเลยถามต่อไปว่าถ้าวิญญาณในที่เนี้ยต้องการสื่อสารกับพวกเขา ขอให้พวกเขาได้ยินเสียงเคาะ1ครั้ง จากนั้นเนี่ยเสียงเคาะก็ดังขึ้นจริงๆนะครับ เป็นเสียงดังมาจากบ้านของแม่หมอ แต่ว่าเสียงเคาะนั้นน่ะไม่ใช่เสียงผีเคาะนะ มันเป็นเสียงของเคอรี่ที่มาเคาะประตูบ้านแม่หมอ ของมาส่งที่บ้านแม่หมอนั่นเอง หลังจากที่แม่หมอกลับมาจากรับของเนี่ย เจมม่าก็บอกว่าเหมือนมีคนเนี่ยมาจับที่ไหล่เธอ แล้วเธอก็ได้ยินเสียงเข้ามาในหัวด้วยว่าชื่อแจ็คส์ ซึ่งแจ็คเนี่ยเป็นเพื่อนที่โรงเรียนของเธอตอนสมัยเธอยังเด็กนะ ตอนเธอหัวแตกเนี่ยแจ็คก็เคยมาช่วยเธอ แจ็คเป็นคนที่ใจดีมากเลย แต่ว่าด้วยเหตุบางอย่างเนี่ยทำให้แจ็คผูกคอฆ่าตัวตายในบ้านของตัวเอง เจมม่าเนี่ยร้องไห้เลยนะ ร้องไห้แล้วก็กุมขมับ จากนั้นอยู่ๆเนี่ยแม่หมอก็หลุดออกไปจากห้องซูมเฉยเลย ทุกคนที่อยู่ในห้องซูมเนี่ยก็ช่วยกันปลอบเจมม่านะ จากนั้นเจมม่าเนี่ยอยู่ๆก็หันมาแล้วก็บอกว่าเธอโกหก เธอไม่ได้พูดความจริง แจ็คก็ไม่ได้มาหาเธอจริงๆหรอก จากนั้นน่ะแฮร์รี่ก็เหมือนจะโกรธเจมม่านะที่ไม่จริงจังกับพิธีเรียกผี แล้วก็ได้ต่อว่าเจมม่าด้วย แต่ว่าหลังจากนั้นน่ะแฮร์รี่ก็ถูกดึงเก้าอี้อย่างแรง คือตอนแรกอ่ะเพื่อนๆอ่ะคิดว่าแฮร์รี่แกล้งนะ แต่ว่าพอพลิกเก้าอี้ดูแล้วก็ไม่ได้มีเชือกไม่ได้มีอะไร แปลว่าแฮร์รี่เนี่ยถูกดึงเก้าอี้จริงๆ แฮร์รี่ก็เลยถามมาที่แม่หมอเคยถามว่ามีใครอยู่ที่นี่ไหม จากนั้นเธอก็ได้ยินเสียงลมเป่าที่หูเธอเบาๆ และแฮร์รี่เนี่ยก็ลุกขึ้นไปดูในบ้านของเธอ แต่พอลุกขึ้นไปดูปุ๊บก็ไม่มีอะไรเกิดขึ้นนะ แต่แล้วเสียงก็ดังขึ้นอีกครั้งหนึ่งในบ้านของแคโรไลน์ซึ่งมันอ่ะดังมาจากห้องใต้หลังคา เพื่อนๆก็เลยบอกให้แคโรไลน์เธอขึ้นไปดูซิว่าข้างบนมีอะไร แคโรไลน์ก็เลยหยิบกล้องขึ้นไปด้วยนะ แล้วก็ขึ้นไปดูข้างบนว่าห้องใต้หลังคามีอะไร แต่ตัวแคโรไลน์อ่ะไม่เห็นนะว่ามีอะไรอยู่บนห้องใต้หลังคา แต่ว่าเพื่อนทั้ง4คนน่ะเห็นเต็มๆเลยว่าเหมือนมีคนห้อยคอจากด้านบนของหลังคา แล้วก็มีขาห้อยลงมาตองแต่งตองแต่งอยู่ เพื่อนทุกคนเนี่ยก็บอกให้แคโรไลน์เธอรีบลงมาเร็ว มันมีบางอย่างอยู่ข้างบนใต้ห้องหลังคา จากนั้นเนี่ยทุกคนก็เครียดมาก รู้สึกว่ามันมี something เกิดขึ้นแน่ๆ ทุกคนก็เลยบอกว่าให้แฮร์รี่เนี่ยรีบโทรหาแม่หมอเร็ว แฮร์รี่เนี่ยกำลังจะเดินไปหยิบโทรศัพท์นะ แต่ก็ได้เหลือบไปเห็นบางอย่างที่ห้องนั่งเล่นของเธอ เธอก็เลยหยิบกล้องขึ้นมาถ่าย ถ่ายปุ๊บเนี่ยรูปออกมาเหมือนเป็นผู้หญิงแขวนคอลงมา จากนั้นเนี่ยแฮร์รี่ก็โทรหาแม่หมอนะ แม่หมอเนี่ยก็ขอโทษขอโพยบอกว่าก่อนหน้านี้ที่เธอหลุดออกไปเนี่ยเพราะว่าเน็ตเธอกาก แล้วทุกคนเนี่ยก็ได้เล่าเรื่องที่เกิดขึ้นให้แม่หมอฟัง แม่หมอก็เลยตอบกลับมาว่าอาจจะเป็นแจ็คก็ได้นะ แจ็คที่เจม่าเล่าให้ฟังไง แจ็คอาจจะมาสื่อสารกับพวกเธอ แต่ว่าทันใดนั้นเนี่ยเจม่าก็ตอบกับแม่หมอ แจ็คเนี่ยไม่มีอยู่จริง เธอเป็นคนสร้างเรื่องขึ้นมา จากนั้นแม่หมอก็พูดกลับมาด้วยน้ำเสียงที่เปลี่ยนไปว่าเฮ้ยมันไม่ดีแล้วล่ะ การทำแบบนี้มันเป็นการลบหลู่วิญญาณ มันเหมือนเป็นการสร้างตัวตนให้วิญญาณผิดดวงเนี่ยมาอาศัยอยู่ แม่หมอเธอก็พูดต่อไปว่าเฮ้ยถ้าโชคดีอ่ะก็อาจจะเป็นแค่วิญญาณตนหนึ่งนะ แล้วแคโรไลน์เนี่ยก็เลยได้ถามต่อไปว่าแล้วถ้าพวกเราโชคร้ายล่ะ แม่หมอก็ตอบกลับมาว่ามันก็อาจจะเป็นวิญญาณร้าย หรืออาจจะเป็นปีศาจที่มาอาศัยอยู่ในตัวตนที่พวกเธอสร้างขึ้น แคโรไลน์เธอก็ยิ่งกลัวเข้าไปใหญ่ แม่หมอเนี่ยก็เลยบอกให้ทุกคนทุกคนใจเย็นลงก่อน แล้วก็ถามวิญญาณว่า วิญญาณในที่เนี้ยเป็นมิตรไหมทุกคนในห้องซูมเนี่ยก็ถามวิญญาณนะแล้วอยู่ๆเนี่ยไฟในห้องของแฮร์รี่ก็ดับไปโทรศัพท์เนี่ยก็ดับไปด้วยทำให้สายของแม่หมอเนี่ยหลุดขาดออกไปและก็ไม่สามารถติดต่อได้อีกหลังจากที่สายของแม่หมอเนี่ยขาดไปทุกคนก็สติแตกแคโรไลน์เธอเนี่ยกลัวมากๆแล้วก็บอกว่าพวกเราจะทำไงดีแฮร์รี่เนี่ยก็ตอบกลับมาว่าให้ทุกคนใจเย็นก่อนแล้วนึกถึงเชือกที่เชื่อมเราระหว่างโลกวิญญาณกับตัวเราที่ทำพิธีอยู่ในขณะนี้ แล้วก็ตัดมันออกอย่างที่แม่หมอเคยพูดไงทุกคนก็ทำขั้นตอนตามที่แฮร์รี่บอกมาหลังจากตัดขาดจากโลกวิญญาณเนี่ยทุกคนก็เหมือนจะสบายใจขึ้นนะโล่งใจขึ้น แคโรไลน์เธอไม่ไหวเนี่ยเธอก็เลยขอตัวไปเข้าห้องน้ำแต่ว่าก็เปิด background ในกล้องของเธอไว้นะส่วนเรดีน่าเนี่ยก็เหมือนจะไปชงกาแฟทุกคนก็กำลังจะบอกลากันแล้วเพราะว่าวันนี้ทุกคนเจอมาหนักจริงๆแต่จู่ๆเนี่ยก็เหมือนมีหน้าของแคโรไลน์ที่น่าจะไปเข้าห้องน้ำเนี่ยกระแทกกับกล้องในโน้ตบุ๊กของเธออย่างแรงพวกแฮร์รี่เนี่ยก็คิดว่ากล้องของแคโรไลน์แค่ดับไปเฉยๆส่วนทางเอมม่าเนี่ยที่กำลังจะเข้าครัวไปหาอะไรกินแล้วก็เปิดฟิลเตอร์คุยกับเพื่อนไปด้วยนะอยู่ฟิลเตอร์ของเธอมันก็จับหน้าของใครบางคนขึ้นมาแล้วเมื่อเธอเดินเข้าไปใกล้ๆเนี่ยฟิลเตอร์มันก็หันหน้าเข้ามาเธอเธอนี่กรีดร้องเลยนะหลังจากนั้นเนี่ยข้าวของในบ้านของเอมม่าก็กระจัดกระจายเอมม่าไม่รู้จะทำตัวยังไงเนี่ยก็เลยวิ่งเข้าไปหลบในห้องแล้วก็เอาผ้าเนี่ยคลุมโปงตัวเองไว้ภาพตัดมาที่เรดีน่า อยู่แฟนของเธอเนี่ยก็ตกลงมาจากดาดฟ้า เรดีน่าเนี่ยก็รู้สึกกลัวแล้วก็ panic ทำอะไรไม่ถูกเธอก็เลยรีบวิ่งออกไปจากคอนโดแต่ว่าอยู่ก็ถูกอะไรบางอย่างเนี่ยลากกลับมาแล้วก็จับเรดีน่าลอยขึ้นตกลงมากระแทกกับพื้นตายทางกล้องของแคโรไลน์เนี่ยอยู่เนี่ยภาพก็แสดงให้เห็นว่าแคโรไลน์เนี่ยกำลังเอาหัวกระแทกกล้องของเธออย่างแรงจนเลือดเนี่ยท่วมทั้งใบหน้าเธอเลยนะ แล้วเธอก็พูดกับเพื่อนทุกคนว่าช่วยด้วยตอนนี้คือทุกคนสติแตกแล้วนะแฮร์รี่กับเจมม่าเนี่ยก็ได้โทษซึ่งกันและกันว่าเฮ้ยมันเป็นความผิดของเธอนั่นแหละเธอนั่นแหละชวนพวกเรามาเล่นเกมเกมนี้แต่ว่าแฮร์รี่ก็ตอบเจมม่ากลับไปว่าเธอแหละที่เป็นคนสร้างตัวตนให้วิญญาณเข้ามาอยู่จากนั้นเนี่ยจู่ๆแฮร์รี่ก็ถูกลากหายเข้าไปในมุมมืดตอนนี้เหมือนจะเหลืออยู่แค่เอมม่ากับเจมม่านะครับเจมม่าเนี่ยเธอจะวิ่งไปช่วยแฮร์รี่เพราะว่าบ้านเธออยู่ใกล้ๆกันแล้วอยู่ๆเนี่ยเท็ดดี้ก็กลับมาในห้องซูมเหมือนความดวงซวยของเท็ดดี้นะครับเท็ดดี้เนี่ยก็เลยโดนลูกหลงไปด้วยทั้งที่ไม่ได้ทำพิธีกรรมด้วยนะแฟนของเท็ดดี้เนี่ยโดนหักคอตายกลางอากาศเลยส่วนเท็ดดี้เนี่ยจู่ๆก็ได้ยินเสียงกล่องดนตรีเท็ดดี้ก็เลยเดินเข้าไปดูและเท็ดดี้ก็โดนฟาดโดยอะไรบางอย่างสลบไปจากนั้นเนี่ยก็ถูกไฟแช็กของเขาเนี่ยที่ถือมาจุดไฟเผาตัวเองทั้งเป็นเอมม่าเนี่ยเป็นคนเดียวนะครับที่มองเห็นเหตุการณ์ว่าเท็ดดี้เนี่ยนอนทุรนทุรายตายจากกองไฟตอนนี้ถึงคิวเอมม่านะครับผีเนี่ยมันบุกเข้ามาในห้องของเอมม่าแล้วก็จับเอมม่าโยนลงจากชั้น2กระแทกกับม้านั่งคอหักตายครับใช่ครับเอมม่าไม่รอดและแล้วครับเจมม่าก็มาถึงบ้านของแฮร์รี่เธอตามหาแฮร์รี่แล้วพบว่าแฮร์รี่เนี่ยยังไม่ตายทั้งคู่เนี่ยกำลังจะออกจากบ้านเลยนะครับจู่ๆเนี่ยผีก็โผล่มาเล่นงานทั้งคู่ แล้วหนังก็จบลงแต่เพียงเท่านี้ครับ หนังเรื่องนี้ได้คะแนนจาก IMDb ไป 6.6 คะแนน ส่วน Rotten Tomato ได้ไป 100% เต็มเลยนะครับ ส่วนตัวผมเนี่ยผมคิดว่าหนังเรื่องนี้ค่อนข้างจะสนุกนะ แล้วก็ตื่นเต้นด้วย ด้วยความที่ฉาก jump scare มันเยอะมาก ใครที่อยากดูหนังเรื่องนี้ก็ไปหาดูได้นะครับ สำหรับวันนี้ผมไปแล้วครับ ขอบคุณที่รับชมครับ See ya.